สวัสดีครับ ผม เกรียงศักดิ์วิไลวรรณครับ หรือชื่อในฟาร์มโบแบนตัมวิไลวรรณฟาร์มครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำ การจัดการประกวดไก่ประกวดนะครับ เราควรจะจัดการยังไง ผมจะมาแนะนำสีที่นิยมกันก็คือขาวหางดำเป็นสีที่ว่าเป็นราชินีของไก่ คือที่ จะได้เบสบ่อยที่สุดก็คือสีขาวหางดำ เราจะมาดูไก่ที่ เราจะเข้าไป นำไปประกวดนะครับ มีสีแซมไหม สีดำมาแซมไหม หางเราจะมาดูว่า หางดำมากน้อยแค่ไหน หรือว่าหาง จะเป็นสีเทา เราควรจะนำไก่ประเภทไหนที่เข้าประกวดที่จะได้รางวัลมากที่สุด อย่างดูเครื่องของ หาง ผมจะแนะนำว่าเราควรจะใช้เครื่อง ที่มันมีเส้นแข็งๆ เพื่อเวลาไก่มันยืนแล้วมันจะมีความสง่า มันจะมีความสวย ระยะก็ควรจะแข็ง มันจะปีน ป่ายหางของมันให้ดูสวยงาม จากหงอน ก็ดูเป็นระเบียบ อย่างนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับ อาจจะไม่ perfect มากนะ แต่ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ สามารถที่จะนำเข้าประกวดได้ จากหงอนที่ทาง สมาพันธ์ไก่แจ้ที่ได้ลงมติกันไว้ก็คือ ให้นับ 1 2 3 4 โดยข้างหน้า ไม่นับ จะได้ 4 กับ 5 ถ้าเกิน ถือว่า ไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ก็ยังใช้ได้อย่าง 6 ยัง ถือว่าไม่อยู่ในหลักเกณฑ์ของการนับหงอนนะครับ ติ่งหูก็จะต้องแดงเหนียง ต้องมีความ ไม่ขาดไม่แหว่งนะครับ ตาสีสดใส ปาก จะไม่มีรอย กระเทาะหรือว่าแตกนะครับ ครับ ส่วนปีก เวลาหุบเนี่ยมันจะ ปีกมันจะมีแซมดำแต่เวลาหุบมันจะเป็นสีขาวทั้งหมดนะครับ ขา เราดูที่ว่ามันมีขนไหม เพราะว่าตามหลัก ของกรมปศุสัตว์ห้ามไม่ให้มีขน เราดูว่าแข้งผุไหม นิ้วเล็บ ขาดไหม แล้วเรามาดูลองมาดูหางใบหางนะครับ ใบหางพัดอย่างน้อยต้องมี6เส้นนะครับ แต่ถ้ามากก็ถือว่าดี ถึงแม้ว่าข้างหนึ่ง6อีกข้างหนึ่ง7ก็ถือไม่เป็นไรนะครับแต่ถ้ามันไม่ได้เอียงไม่ได้ ดูแล้วแม้ความ balance ก็ยังมีอยู่ บัวควรจะสีขาวนะครับ อาจจะมีดำได้เล็กน้อย แต่ไม่ถึงก็เยอะนะครับจะดูน่าเกลียดติดต่อได้นะครับที่เบอร์โทรผมนะครับ 0859068 แล้วก็444นะครับหรือเข้าไปที่ Facebook ของผมเกรียงศักดิ์คุณเกรียงศักดิ์วิไลวรรณนะครับภาษาอังกฤษนะครับ